ขอโทษนะคะ นี่ รถคุณใช่ไหมคะ ฉันขอยืมรถหน่อยได้ไหมคะ พอดีจะถ่ายรูปส่งให้แม่เฉยๆนะคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลแม่ แม่ดูรถหนูตอนนี้สิ นี่ แม่เชื่อหนูเปล่า เนี่ยรถของหนูจริงๆ เห็นไหมคะ ไม่เชื่อหรอ
เข้าไปในรถไหม
แม่ นี่ไงแม่กุญแจรถเห็นไหม มันคือรถหนูจริงๆค่ะจริง เชื่อได้ยังคะ นี่เห็นไหม หนูเข้าไปอยู่ในรถได้ แสดงว่านี่คือรถหนูค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันแค่อยากให้แม่
ไม่เป็นไรค่ะ ลูกที่ออกมาทำงานนอกบ้านก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าคนในบ้านน่ะจะต้องเป็นห่วง
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะสู้ๆนะคะ
อ๋อค่ะ แม่เห็นหรือยังว่าลูกจนต้องขับรถแบบนั้นแล้วอะ ทำไมแม่ยังเอาเงินไปให้คนอื่นยืมอีกอะ
有人。